เราไม่เข้าไปก้าวก่ายเราเป็นอุปนิสัยของแต่ละรูปแต่ละองค์แต่เราพูดถึงว่ามันไม่ได้บุญ ถ้าไม่สร้าง พระในใจให้เกิด แม้จะเอาทองคำขนกันมาสร้างจากพื้นดินจด ดาวดึงส์ก็ตาม มหาบุญมหากุศลมันก็ยังไม่เกิดเท่าเก่ามัน ใจยังเป็นเปรตเป็นผีอยู่ ใจไม่ใช่เป็นพระไม่เป็นสมณะไม่เป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์บริบูรณ์มันก็ไม่มีอะไรดีขึ้นมานะลูกเต้า นี่แหละ การเดินจงกรมนั่งภาวนาเท่านั้นที่จะขัดเกลากิเลสได้ที่จะเห็นใจตัวเองเรื่องฐานะตัวนั้น ส่วนมากมันจะไปส่งนอก แต่เมื่อการรักษาศีลเข้ามาเริ่มเข้ามาแล้ว เริ่มเข้ามาสู่ภายในกายและสู่ในใจแล้ว ทำไมเป็นอย่างนั้นศีลคือความสำรวมกายสำรวมวาจาสำรวมใจ เริ่มมีการสำรวมกลัวว่าจะผิดในศีลในธรรม ศีล5ด่างพร้อยไหม ศีล8ด่างพร้อยไหมศีล10ศีล227ด่างพร้อยหรือไม่ เริ่มมีสติเริ่มมีปัญญาไหลรวมลงมาสู่ที่ใจสู่ที่ใจสงบกายสงบวาจาแล้วก็สงบใจ นั่นแหละบุญกุศลก็เกิด ไม่อยู่ภายนอกนะลูกนะ ขนกันตะพื้ตะพือวุ่นวายกายกองกันไปก็ไม่ทราบว่าจตุปัจจัยเงินทองที่เอามานั้นเข้าไปใช้อะไรบ้าง ที่เราอุตส่าห์เพียรพยายามเพื่อจะหามา เพื่อเอาไปทำบุญทำกุศลกับเพื่อนเพื่อนเอาไปทำอะไรบ้าง เพื่อนเอาไปสร้างพระไหม นี่เพื่อนเอาไปทำอะไร เนี่ยเราต้องพิจารณาในเรื่องนั้นด้วย ถูกต้องอยู่เจตนาเรามันบริสุทธิ์เนี่ย แต่ผู้ที่รับเราไม่บริสุทธิ์ บุญกุศลมันก็ลดลงมาก ได้ส่วนเดียว เราทุ่มเทด้วยกำลังกายกำลังใจเราเสีย ผลประโยชน์เฉยๆไม่ได้อะไร นี่เราพูดให้ลูกให้เต้าฟังพูดเพื่อเสริมปัญญานะ ไม่ได้พูดเพื่อให้ลูกให้เต้างี่เง่า ลูกเต้าต้องมีปัญญาทุกคน อย่าทำให้พุทธศาสนาด่างพร้อยเพราะเรา อย่าทำให้พุทธศาสนาชิบหายเพราะเรา ขอให้ลูกให้เต้าพึงตั้งใจเพื่อสร้างพุทธศาสนาเจริญรุ่งเรืองที่ ชาติศาสนา พระมหากษัตริย์ ต้องคู่กัน ไม่คู่กันไม่ได้ อย่างหนึ่ง หล่นไปไม่ได้ชาติหล่นไปก็ไม่ได้ ชาติบกพร่องก็ไม่ได้ศาสนาก็อยู่ไม่ได้ สถาบันราชามหากษัตริย์บกพร่องก็ไม่ได้อีก พุทธศาสนาก็อยู่ไม่ได้อีก เพราะสามสถาบันนี้ต้องอยู่ร่วมกัน พุทธธรรมสงฆ์ ชาติศาสนาสถาบันพระมหากษัตริย์ก็ต้องอยู่ร่วมกัน นี้พวกเรามันก็เลยเหลวแหลกเหลวแหลกเหลวแหลกไป ก็เลยมีคนมาขอสร้างพุทธรูปกับหลวงปู่ที่ ไม่ ใครอยากสร้างก็คนไปสร้างกัน เราต้องการสร้างพระภายในจิตในใจของลูกของเต้าเรา ให้เห็นมรรคเห็นผลเห็นผลผ่านเห็นบุญที่เกิดที่แท้จากใจของเขา บุญมันไม่อยู่อย่างนั้นพระไม่